สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ส้มก็มาเก็บผัก watercress ครั้งที่3นะจ๊ะ ครั้งก็เลยอยาก ให้เพื่อนๆได้ชมว่า น้ำที่ว่าใต้บาดาลนั้นเขาไหลมาจากตรงโน้นนะจ๊ะ นั่นแหละจ้ะ ใต้ดินนั่นแหละจ้ะ แล้วก็ไหลลงไป ไหลลงไป ตรงโน้นนะจ๊ะ ดูผักสิจ๊ะ งามมากๆเลย ส่วนผักชนิดนี้ส้มก็ไม่แน่ใจว่าผักอะไรนะจ๊ะ แต่คาดว่ากินได้จ้ะ แต่ส้มไม่เคยกิน ไม่เคยกินแล้วก็ไม่กล้าเก็บด้วยจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะไปเก็บผัก watercress มันมี2ชนิดนะจ๊ะ มีผักชนิดนี้แล้วก็ผัก watercress จ้ะ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหน รู้ก็บอกด้วยนะจ๊ะว่ากินได้ไหม เป็นแบบนี้แหละจ้ะเพื่อนๆ นี่นะจ๊ะ อันนี้ยอดของเขา ใบของเขาอ่อนมากๆเลยจ้ะ นี่นะจ๊ะ เยอะมาก เยอะครึ่งหนึ่งกับ watercress เลยจ้ะเพื่อนๆ ดูสิเขาเกิดในน้ำที่ใสสะอาด ใต้บาดาล นี่นะจ๊ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนรู้บอกด้วยนะจ๊ะ นี่จ้ะดอก อวบๆ ยอดอวบๆ ก็ไม่เคยกินก็ไม่กล้าเก็บเลยจ้ะเพื่อนๆ น้ำก็ไหลสะอาดมาก สะอาดกว่านี้ มีอีกไหมจ๊ะ แล้วก็ไหลมา ตรงนี้ด้วยจ้ะ ไหลมาจากตรงนี้ด้วยที่เขาทำท่อมาจากใต้ดิน แล้วก็ไหลมาจากตรงโน้นด้วยจ้ะ แล้วก็มารวมกัน รวมกันก็เป็นน้ำที่ใสสะอาด สุดยอด เดี๋ยวไปเก็บผัก watercress กันเลยจ้าเพื่อนๆจ้า วันนี้ส้มก็ยืมรองเท้าบูทพี่รอนมาเช่นเคยจ้ะ ก็ เอาโฟมมาใส่ด้วยจ้ะ โอ้ผักชนิดนี้สุดยอดเลยจ้ะเพื่อนๆ เสียดายไม่รู้จัก ถ้ารู้จักก็ เก็บเอา ตามมาเลยจ้ะเพื่อนๆ นี่ขนาดเก็บไปแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆ ยังไม่หมดเลย ดูสิ เพียบ งามๆทั้งนั้นเลยจ้ะ ก็ทำเหมือนเดิมนะจ๊ะ ปาดลง แล้วก็เด็ด เอาแต่ยอดอ่อนๆอวบๆจ้ะ เก็บแล้วก็เอากองไว้เลยจ้ะ ยิ่งเก็บยิ่งแตกนะจ๊ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะ ลองเอาไปผัดผักบุ้งไฟแดงดูจ้ะ เพื่อนๆใน YouTube คอมเมนต์มา บอกว่าเอาไปทำ ผักบุ้งไฟแดงดู มันก็คงจะอร่อยนะจ๊ะ เพราะว่า รสชาติก็คล้ายๆผักบุ้งนะจ๊ะเพื่อนๆ ในข้อมูลส้มไปได้ยินมาว่าเขาบอกว่าเป็น ราชนีของผักเนี่ยจ้ะ มีวิตามินสูง แล้วก็ออร์แกนิกด้วย ขอย้ำว่าผักชนิดนี้ยิ่งเก็บยิ่งแตกนะจ๊ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ พี่รอนก็ ถ่ายทำเครื่องบิน บังคับ กล้องอีกแล้วจ้ะ พี่รอนไม่มาช่วยเก็บ แต่ไม่เป็นไรเราชอบเก็บ เยอะมาก เก็บแป๊บเดียวเต็มกำมือเลยจ้ะเพื่อนๆ เก็บแป๊บเดียวได้เยอะเลยจ้ะเพื่อนๆ ดูสิ ยังไม่ไปไหนเลยนะจ๊ะ ยังเหลืออีกเยอะแยะเลย ยิ่งผักชนิดนี้ยิ่งเก็บยิ่งแตกนะจ๊ะเพื่อนๆ ส้มก็เอากล่องโฟมมาใส่ไม่รู้จะเต็มไหม คาดว่าคงจะเต็มนะจ๊ะ ดูสิ โอ้ยยังคันไม้คันมืออยู่เลยจ้ะ อยากเก็บอีก ดูสิ โอ้อวบๆทั้งนั้นเลยจ้ะเพื่อนๆ ทนไม่ไหวละ เดี๋ยวต้องจัดการอีกกำหนึ่งขออีกกำหนึ่งเถอะ ขออีกกำหนึ่ง ดูสิจ๊ะเพื่อนๆความอวบของเขา กำหนึ่งคงไม่เป็นไรจ้ะ อยากให้เพื่อนๆมาเก็บด้วยจังเลยจ้า ฟังเสียงเด็ดสิจ๊ะ กรอบมากเลยจ้ะ เหมือนเก็บผักบุ้งเลยจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจับใส่กล่องเลยจ้ะเพื่อนๆ มีอีกอันหนึ่งโอ้ย จะไปแล้ว ขออีกอันหนึ่งเถอะ เดี๋ยวจับใส่กล่องเลยจ้า ก็ได้เต็มกล่องเลยจ้า ก็พอแค่นี้ เดี๋ยวมาเอาใหม่ ดูสิจ้าอวบๆยังเหลืออยู่เลย เก็บได้นิดเดียวเอง ยังไม่ไปไหนเลย ดูสิจ้า ท้ายที่สุดนี้ส้มขอขอบคุณเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่ที่เข้ามาติดตามส้มนะจ๊ะ สำหรับเพื่อนใหม่ถ้าชอบส้มก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจยิ่งขึ้นไปด้วยนะจ๊ะ ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขสดชื่นจ้า แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะจ๊ะเพื่อนๆจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย